ก็สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะ ไม่ได้ทำคลิปมา แบบว่า นานมากนะครับผม สองปีอะปีสองปีนะ เพราะว่า คือ มีที่มาที่ไปนะ ว่าทำไมถึงไม่ได้ ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าคือ ต้องบอกก่อนว่าคือผมอะมีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับรถนะครับเนี่ยร่องรอย <laughs> ซากอารยธรรมนะครับ คือก่อนหน้านี้มันจะมีการชนตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีละ เพราะว่า มันเปลี่ยนไปเยอะอะรถผมมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เพราะก่อนหน้านี้คือมีของตรงของแต่งเกียร์ยงเกียร์โยงคือมีหมดนะครับ คือวันนั้นผมจำได้เลยผมไปทริปที่ศรีสะเกษนะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่ศรีสะเกษไปอุบล แต่ว่าไปล้มที่ศรีสะเกษนะครับ คือลงคลองครับทุกคน มันรถข้างหน้ามันช้ากว่านะครับ ก็เลย หักหลบลงไปครับ ก็เลย ลงคลองเรียบร้อยครับ นอนโรงพยาบาลสองคืนนะผ่าตับด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว มา review นะครับว่า เอ่อ เห็นบอกว่าอยากให้ review รถ อ่าเดี๋ยวมา review รถก็เดี๋ยวจะมา review ให้ดูนะ คือเมื่อก่อนอะของมันเยอะครับ ของแต่งมันเยอะครับ พวกบงพวกเบรก พวก กันชนเกียร์ยงเกียร์โยงอะไรพวกเนี้ย ท่อ อะไรบ้างต่างๆนานามันมีเยอะฮะ วันนี้ผมถอดแทบจะเป็นเดิมแล้วนะ แทบจะรถเดิมแล้ว พวกอย่างของไอตัว อันนี้เมื่อก่อนก็เป็นของแต่ง อันนี้ซื้อของของเทียมมานะ ของแต่งเนี่ยอย่างที่มันยังหลงเหลืออยู่นะ ก็จะมีนี่แหละ เอ่อ ชิวหน้านะ ชิวหน้าแล้วน็อตพวกเนี้ย แล้วก็ <laughs> คือไม่มีแล้วอะมีมีท่อเออ ประมาณนั้น นะครับ ก็ รถคันนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันผ่านอะไรกับผมมาเยอะมากเนี่ยผมพา คืออยู่กับผมมาหลายปีมากนะคันเนี้ย มันถามว่ามันดีไหม ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า ผมบอกเลยว่าถ้ามือใหม่นะ น่าเก็บมากนะ เพราะว่าราคาไม่แพงครับตอนนี้ ราคาราวๆอยู่ประมาณสัก เอ่อ สี่ห้าหมื่น หกหมื่นได้นะ ถ้าสภาพดีๆหน่อยก็ เจ็ดแปดหมื่นได้อยู่นะ ผมว่านะ เท่าที่เห็นนะ ในกลุ่ม แต่คือถามว่ามันใช้งานดีไหม มันคุ้มค่าไหม มันดีครับ ผมบอกว่าดีครับ ส่วนตัวผมว่าดีครับ แต่ถ้าเกิดมีตังค์หน่อยก็ไปเล่นตัวใหม่ๆ ที่เขา อัปเกรดมาตามยุคตามสมัยนะ พวก Z ไอ้พวก Ninja สี่ร้อย พวก หกร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะ หรือไม่ก็ไปสกูตเตอร์พวก X มง X แปด ช่วงกำลังฮิตกันเลยในช่วงนี้ พวกซอนตรงซอนเตสนะ แต่ผมว่ามีลังเลอยากได้ซอนเตส เจ็ดศูนย์สาม เอฟ อยู่นะ ตัว touring อ่ะ ที่มันกำลังจะเปิดตัวนะ คาดว่าจะเปิดตัว อืม ส่วนตัวผมเนี่ยผมสูงอยู่ประมาณร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยแปดสิบ ได้นะ ถามว่ามีปัญหาในการขับขี่ไหม ไม่มีครับ พอดีเป๊ะเลยควบคุม คือเราเราสูงใช่ไหม ในการที่แบบว่าเราควบคุมรถอะ มันจะง่ายนะครับ อืม มัน balance แล้วก็ แล้วก็ ถามว่าคนไม่สูงอะขับได้ไหม ขับได้ครับ รถมันไม่ได้สูงอะไรเลยนะครับ รถมัน ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก <laughs> นะครับ มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมันก็ขับได้มือใหม่ก็คือ ถ้าเริ่มต้นกับตัวนี้ผมว่าโอเคนะ รอบมันดีกำลังมันมันพอได้กำลังมันก็ดีอยู่ ถ้าเทียบว่าเอ้ยเราต้องไปซื้อ อาร์ สิบห้า หรือว่า ร้อยห้าสิบ คาร์ ร้อยห้าสิบ มาขี่เนี่ย ถ้าเกิดเรา อยากได้มือหนึ่งก็แนะนำว่าไปซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตังค์ไม่เยอะก็ประมาณ เงินสดประมาณ สี่ห้าหมื่นเนี้ย ซื้อมือสองมาขี่ลองดูก่อนครับเราคุณจะชอบ แล้วก็อะไหล่เนี่ยมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ คือเมื่อก่อนมันเป็นรถที่ฮิตมากนะ นินจาสามร้อยเนี่ย แล้วคือยอดขายมันมันเยอะมากเมื่อเป็นสมัยก่อนนะ แล้วคราวนี้ คนเองก็ซื้อเยอะเหมือนกัน เลยมันเลยทำให้ว่าไอ้รถมือสองเนี่ย พวกอะไหล่มือสองมือสองที่อยู่ตามปุ่มเนี่ยเยอะมากครับ คือคุณไม่ต้องกลัวครับ อย่างผมล้มมาใช่ไหม ฝั่งเนี้ยคือไปทั้งแผงเลยเนี่ย ฝั่งเนี้ย เนี่ยอย่างกันชนเนี่ย ผมยังไม่ได้ไปด้วยการล้มเนี่ย ผมยังไม่ได้ไปทำมันใหม่เลย มันยังแตกอยู่เลย แล้วก็ยังงออยู่ ยังไม่ได้ไปดัดเลยนะ เนี่ย คือผม อย่างอะไรพวกเนี้ยที่ที่มันหายไปพวกเบรกอะจำได้ว่ามันจะมีประกับเบรกตรงนี้ใช่ไหมมีเบรก มีอะไรอีกอะ ข้างหน้าในวันนี้คือมันหักออกไปเนี่ย ผมก็ไปซื้อตัวนี้มานะ เป็นของมือสองนะ ของแท้มือสอง ของติดมาจากศูนย์เนี่ย สามร้อยกว่าบาทเองเนี่ย สามร้อยสี่ร้อย เนี่ย อย่างตรงเนี้ยก็แตกเห็นไหม ไหนวะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันแตกไงผมก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนชุดนี้ใหม่นะ ประมาณสี่ห้าร้อย แล้วก็ จริงๆอ่ะ ไอ้ตัวแม็กตัวเนี้ย มัน มัน มันดุ้งเลยนะ เพราะผมไปชนหมามา ผม ผมไปอุดรตอนนั้นกลับมาไปชนหมาอยู่ที่ปราจีนนะ เนี่ย ไปชน เนี่ยมันมีรอยอยู่เลยเนี่ยนะ รอย เนี่ย รอยแตกนะครับ ไม่แพงครับ อย่างตัวเนี้ยก็สี่ห้าร้อยนะ คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเนี่ย เพราะตอนที่ผมล้มมันหักไปเลย หักไปทั้งคู่เลย ตรงนี้หัก ตรงนี้หัก อืม แล้วก็ ไปใส่ไอ้นี่มาละ ไฟเลี้ยว ไฟลงไฟเลี้ยว ให้มันเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นท่อเดิม ผมไม่ได้ขี่เลยนะ รถแทบไม่ได้ขี่เลย จอดทิ้งประมาณ สองปีหนึ่งสองปีได้นะ ไม่ได้ขี่เลย สภาพนี้คือแบบ อันนี้คือผมมาคลุมผ้าไว้ แล้วก็เพิ่งมางงมาแงะออกมาก็กะว่าเอ้ยจะมาทำคลิปมันไม่มีอะไรทำ <laughs> มันว่างครับช่วงนี้ผมก็เลยไม่ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออออกมาทำคลิปเล่นๆดีกว่าเงี้ยเผื่อมีคนมาดู อืมเผื่อมีคนตัดการตัดสินใจซื้อนินจาสามร้อยอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยมันดีครับรถมัน ไม่ได้สูงมากนะเนี่ยอย่างผมเนี่ยสบายเลยเนี่ยเห็นปะ มุมมองเงี้ยเห็นปะ คือมันได้เลยฟีลลิ่งมันได้นะเห็นปะ เนี่ย แล้วก็ปัญหาหนึ่งของนินจาสามร้อยที่ผมเจอตอนนี้นะ คือ เวลาเราปล่อยมือใช่ไหมแฮนด์มันสะบัด มันได้เป็นอาการของตัว นี่แหละคือผมเคยเห็นคนเขาเขาเป็นอยู่มันจะสะบัดสะบัดสะบัดอย่างเงี้ย น่าจะเป็นที่ลูกปืนแตกหรือสักอย่างให้ผมไม่ไม่ไม่ชัวร์ผมยังไม่ได้ไปเช็คนะ ไปเดี๋ยวมีตังก่อนเดี๋ยวไปเช็ค แล้วก็ ปัญหาเราปัญหาอีกปัญหาหนึ่งมีไหมอ่ะ ยังไม่เจอนะ เบรกก็เบรกดีแล้วก็เรียกว่า ถ้าเราชอบความเร็วอ่ะ มันยังเร็วแต่ยังเร็วไม่สุดครับมันผมเคยขับคันนี้ได้ประมาณสัก ร้อยแปดสิบเกือบร้อยเก้าสิบนะ ร้อยแปดสิบกับร้อยเก้าสิบตอนนั้นยางอ่อนด้วยถ้ายาง มันมีลมนิดหน่อยน่าจะขึ้นร้อยเก้าสิบได้ <coughs> แต่คือผมมันมันเร็วกว่าร้อยเก้าสิบแล้วตอนเนี้ย <laughs> วันนั้นที่ไปล้มมาก็ประมาณร้อยห้าร้อยหกนี่แหละ เกือบตายนะครับผม เข็ดแล้ว แล้วก็ อะไรอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะ แล้วยางเนี่ยผมต้องไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเริ่มไปแล้วยังไม่ได้ไปเติมลมเลย น่าจะแบนด้วยเนี่ยเพราะผมเพิ่งรื้อออกเมื่อกี้เลยนะ เนี่ยสภาพยังอยู่ตามนี้เลยเพราะว่าหลังจากล้มเสร็จใช่ไหมผมก็ตอนแรกกะว่าจะขายแหละ จะขายแบบว่าไม่ไม่ไม่ขี่แล้วจะซื้อคันใหม่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เลยแบบว่าเฮ้ย ขายไปได้ถึงสองหมื่นหรือเปล่าเงี้ย เพราะรถมันชนมา เอ้ยไม่ได้ชนรถมันล้มมา อ่าไม่รู้ว่าถึงสองหมื่นหรือเปล่าเฮ้ยเก็บไว้ดีกว่าแล้วก็เลยเอ้ย ไหนๆเก็บไว้แล้วก็ซ่อมมันซะแล้วก็จอดทิ้งไว้อย่างเงี้ย อะไหล่ไม่แพงนะผมดูในตลาดแล้วมันไม่แพงจริงอะก็เลยเออซ่อมก็ซ่อมวะก็เลย ซ่อมแล้วก็จอดคลุมผ้าทิ้งไว้ยาวเลยแล้วก็ไม่ได้ขับเลยนะครับขับแค่เวฟไปทำงาน เนี่ยแหละก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะว่า นินจาสามร้อยเนี่ย ยังมีคนอยากดูอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีคนอยากดูจะได้ทำต่อนะ แล้วก็สนับสนุนผมด้วยผมจะซื้อ วี โฟร์ มาขี่นะ ดูคติ วี โฟร์ นะ ถ้าเป็นไปได้นะ อันนี้สภาพ ยางมาตรงมาตอยนะครับ ตอนนี้ผมไปล้มมา ก็คือเขาทำถนนนะตรงนั้นนะ เนี่ย เส้นบุรีรัมย์ทำถนนกัน บุรีรัมย์ก็ทำชอบทำถนนกันยังนะ แล้วก็ไม่ได้ขัดสีออกเลยนะ แล้วก็ต้องไปล้างข้างล่างนู่นนี่นั่นใหม่ แล้วก็ไปตั้งศูนย์ใหม่ เพราะว่ามันสะบัด นิดๆหน่อย แล้วก็เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโล เปลี่ยน แม็กใหม่ เพราะมันดุ้งนะ เพราะผมไปชนหมามาเนี่ย น่าจะตรงนี้แหละเห็นปะ เนี่ย มันโค้งมาเนี่ย เห็นไหม มันดุ้งนิดนึง หมามันตัดหน้านะ ผมก็ไม่เบรกเลย ผมใส่เลยครับผม เรียบร้อยเลยหมาตัวนั้นนะ นอนอยู่กับที่เลยครับ คือมันเป็นอุบัติเหตุนะ เราไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าคือ ผมก็มาทางตรงใช่ไหม แล้วสุนัขอ่ะมันก็ ข้ามทางมาพอดี คือมันมันใกล้แล้วอ่ะ มันชิดแล้วอ่ะ คือมันเบรก คือผมก็ล้มเองใช่ปะ ผมก็เลยชนเลย เนี่ยร่องรอยการล้มมันอยู่เลยนะ โอเค ก็วันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก็แค่จะมาบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วนะ ฝากติดตามด้วย <laughs> ฝากติดตามด้วย หรือไม่ก็โดเนทมาด้วยก็ได้นะ ผมจะไปซื้อ วี โฟร์ มาให้ขับนะ มามาให้ดู ตอนนี้เหมือน ต้องเปลี่ยนใหม่นะ มีหลายอย่างที่ผมต้องไปทำอยู่ เพราะว่าน้ำมันคงน้ำมันเครื่องผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เนี่ย เริ่มดำละ อันนี้เอ้ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้หัก ใช่ เนี่ย ไอ้ตัวนี้หัก หักออกหมดเลย ทั้ง ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เดี๋ยวผมก็ไปซื้อมาใหม่คู่หนึ่ง เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยมั้งคู่หนึ่งนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ว่าเกียร์โยงมันหัก อืม ผมก็เลย ใส่ทั้งสอง เปลี่ยนสองข้าง แล้วคราวนี้ผมอะพอเปลี่ยนเสร็จใช่ไหม ผมไปชนหมาอีก ก็คือหลังจากที่ผมล้มไปแล้วเนี่ย ผมก็ไปซ่อมใช่ไหม ซ่อมเสร็จเนี่ย คือเกียร์โยงมันหัก ผมก็ไปเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนใหม่ แล้วผมไปชนหมา แอะ ไอ้ตรงนี้แตกเห็นไหม เนี่ย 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 เนี่ยมันแตก แล้วไอ้ฝั่งนี้แม่งแตกอีก หักอีก โอ้โห โคตรสวยเลย ผมก็ต้องไปเปลี่ยนอีกรอบนึงอ่ะ อืม ใส่ของเดิมใหม่อีกรอบนึง ก็คือเสียตังค์สองรอบนะ แต่ก็ดีแล้วที่ผมไม่เป็นไรนะ ก็คือชนมันมันก็มีไม่แตกๆนิดๆหน่อยๆนะ นี่แหละ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ไว้เดี๋ยว มาทำคลิปแล้วก็ฝาก ฝากเข้ามาดูด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ